สำหรับวันนี้นะคะวันพุธที่ 28 เราเลือกหุ้นเด่นเป็นตัว Prima Marine ค่ะ PRM กลับมาเลือกกันอีกทีนึงนะคะเป็นหุ้นที่ยังเกี่ยวข้องกับการเปิดประเทศของเราการเดินทางของจีนนะคะการเปิดประเทศของหลายๆประเทศในภูมิภาคนี้นะคะตัว Prima Marine อย่างที่เราทราบนะคะเขาขนส่งน้ำมันเพราะฉะนั้น การใช้น้ำมันที่ฟื้นตัวขนส่งน้ำมันในที่นี้ไม่ลำพังแค่รถยนต์นะคะ เครื่องบินด้วยพอปีหน้าถ้าเรามองว่าเครื่องบินเจ็ตคือเครื่องบินสามารถทำรอบได้มากขึ้นนะคะการเดินทางการท่องเที่ยวได้ดีขึ้นเนี่ย
ครับ
Prima Marine ก็จะเป็นคนเจ้าใหญ่คนหนึ่งเลยที่ เติบโตไปได้พร้อมกับการเดินทางนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าไตรมาส
ครับผม
4 คือปีนี้ตลอดทั้งปีก็จะมีการ รับเรือมาใหม่แทบตลอดทั้งปีเรือที่ใหม่ๆเขาทยอยเข้ามาในปีนี้ก็จะไปอยู่ในปีหน้าเต็มปีส่วนในไตรมาส 4 อ่ะก็เป็น high season ของเขาอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่ารับเรือใหม่ๆมาตลอดทั้งปี ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ใน ไตรมาส 4 เต็มไตรมาสแล้วก็ปีหน้าเต็มปีเพราะฉะนั้น Q4 ก็ดีปีหน้าก็ดีกำไรก็น่าจะยังเติบโตได้แข็งแรงอย่างปีนี้คิดว่ากำไรน่าจะโตได้ 55% คือ 9 เดือนก็โตมาอย่างเยอะแล้วอะค่ะนะคะแล้วก็ปีหน้าก็ยังน่าจะสดใสต่อเนื่องนะคะกำไรปีหน้าน่าจะโตได้อีกสัก 12% ได้
ครับ
ถ้าจะมีโตมากกว่านี้ก็คือเรือ FSU ที่เป็นเรือสำหรับ floating storage คือเช่าเก็บน้ำมันไม่ลำพังแค่น้ำมันนะคะเป็นสารที่ผสมพวกเคมีคอลต่างๆอย่างเงี้ยค่ะคือพอดีกำลังคุยกับลูกค้า demand เนี่ยมีลูกค้ามีเพียงแต่ว่าราคาของเรือวันนี้แบบแพงมากแพงจนซื้อไม่ไหวอ่ะแพงจนซื้อไม่ไหวถ้าเกิดว่ามีจังหวะราคาเรือได้ปรับลดลงมากว่านี้นะคะลูกค้าก็อาจจะโอเคเพราะฉะนั้นกำไรก็มีโอกาสที่จะมี
ครับผม
upside ด้วยส่วนราคาเป้าหมายนะคะสำหรับปีหน้าเราให้ไว้ที่ 7.90 บาท ค่ะ
อืมครับผม
แนวรับแนวต้านก็
ตามนี้เลยนะครับผมแล้วอยู่โซน7บาทนะครับผมถึง6.90
ค่ะ
บาทโซนแนวต้านแรกเนี่ย7.50 บาทเนี่ยอันนี้เป็นด่านแรกนะครับแล้วก็ด่านถ้าเกิดทะลุ7.55 บาทไปได้เนี่ยอันถัดไปจะเห็นเลข8นะครับผม
ค่ะอันนี้ก็
ครับผม
Prima Marine PE ก็ 11 เท่าเอง
ครับ
ค่ะ